เอาไปว่ากัน ก็ไม่กูแพ้แล้วเว้ย เอา เอาเลยเนาะ มือกันเนาะจะเทียบแบบแพ้ อ่ะดูเสือ
หลังเท้าใส่ก็มีหลังเท้า
อ่ะ
นักกล้ามออกเหลี่ยมนะครับเหลี่ยมนี้ขอเสิร์ฟฟรี
แห้งเรือเดินแห้งเรือเลยมีเดียวอยู่ สอบเดียวอยู่
ผมไม่เหลืออะไร
กูตายเดียวกูปกติกูกู
เดี๋ยวเดี๋ยวมาครับนี่ เจ้าทำหัวย่างเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้บ่ฮ้อนแดดที่ว่าคือถอดเสียผ้าแดดได้เงินมา
อยู่กับเจ๊ยังมันขึ้นด้วยกัน
เอา
ปวด
ตั้งกล้องอยู่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ไปครับผม
เดี๋ยวหลังถามว่ายังไงตายต้อง
หลังเท้ายังเสียไม่เหลือหลังเท้า
เอาศูนย์สอง นิดวางตัว
ไอ้ไก่แล้ว อยู่อยู่
เอาที่มาเนี่ย กูเสียเวลาว่ากูจะเสียส่วนตัวเนี่ย กูมีเงินเตะเดียวของเขาดิ
ไม่น่ารอดครับผมเหลี่ยมนี้แพ้อีกครับผมดูแล้วสถานการณ์ ฝากกดไลค์กดแชร์ไปครับผม นี่ยังไม่ออกลูกเสือนะครับ ถ้าออกลูกเสือจะเดินไกลกว่านี้
เฮ้ย
ฝากกดไลค์กดแชร์ไปครับ วันนี้มีเตะทั้งวันนะครับแต่จะเป็นเฉพาะมวยน้อยนะครับถ้ามวยใหญ่มาก็นั่งดูครับ
เรียบร้อย สวยงามมาก
เรียบร้อยดีครับ
สายแข็ง
ศูนย์สาม
ไปว่าไปรับเสียพระเพื่อกินเขา
แห้ง
มันจะม่วงเหรอวะ เที่ยงกว่าต้น กูมาผิดเวลาต้น
เรียบร้อยดีครับก็แก่นะครับวันนี้
ไปหน่อยจะยังไป เนี่ยนอนมาไปซอยไหม
เด็กอายุสิบสองปีนะครับคน
เด้อ ทุกทีรถเพื่อนเด้อ
เสือแปรเหลี่ยมแรกนักกล้ามยอมแพ้ครับ
กล้ามไม่ชอบตัวสี
ขาเดียวกับนักกล้ามนะครับ นักกล้ามหลบครับ
เจ๊ตะเกียบมาสามเกียบมา วิทยาการพิมพ์ ลูกตายค่ะ ยกสูง
พื้นระดับเทพ
ร้อย เออเจ๊เสียบตัว อ่อนที่สุดในสายบางทีเขาลงเฟซเห็นบ้างไหม ฮะเขาลงเฟซเห็นบ้าง
เพศนี่อย่าง
เสิร์ฟหลังเท้านะตรงนี้
เขาเอิญบอกมา โอ้หนักกันทั้งคู่ครับดูในทีวีเลย
บอกว่าน่าจะทัก
แมน
เฟซป่าเฟซบอก
แต้มสี่ต่อศูนย์
เดี๋ยวเดียวมาหน่อยมาหน่อย มามา
ไกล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 
เออไปยังโว้ย
ปัดอะไรหน่อยเกี้ยงครับ
โอ้ยฝามัน
เดี๋ยวปลาเก่งมาหันมากับปลาปลาขาม
ไม่เป็นไรเลย
ดิ
ว่าตักหัดว่าปุ่งตะก็
อาจารย์เราอาจารย์เรา บวชขี้หอนเมือง
เดี๋ยวโดนมาแรงมาแรง
นี่ครับเริ่มจะออกลูกเสือแล้วครับเดินไกลแล้วครับ
รอดี
ได้ไม่ได้
พวกนี้ เขาอึดกว่า
เฮ้ย
ให้ตำรวจยิงคุณหนึ่ง พ่อแม่ใส่มือละอร่อย
เคยดูเคยเฝ้าเสียมัน
มันอ่อนล้างอยู่
เรียบร้อยดี
โอ้ของหนาเสีย
อย่างดีเลยวะ
เดี๋ยวสูงดีป่ะ
สองคนก็เล่นได้ครับ
ไอ้สูงแม่
ลงได้
รับแขกนั่นนี่ไหม
มาเตะซันแบ็กให้ดู
งาน
งาน
สองเรื่อง
มาเอา
หาโมงแรงหมดละ
เร็ว นั่ง
เออ มามา
เหี้ยอีหลี
รถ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 
เรียบร้อย บวกมาอีกสองแต้มครับ
วันนี้อากาศแจ่มใสดีเมฆหมอกก็ไม่ค่อยมี
มันไม่สนามกันไหน
ฟ้าแจ่มเดี๋ยวอีกสักครู่ถึงจะตก
โอ้ยเป็น
อีกสักครู่ไม่ถึงห้าโมงเย็น
เรียบร้อยดับมือ
วิทยาการพิมพ์ครับเบอร์เก้ามือค่าทำทางนี้
เออดี แย่เดียครับลูกนี้ใครอยู่
เรียบร้อยดี
เรียบร้อยครับลูกนี้เรียบร้อย
หมดเลยบนไปหมดแล้ว
ชนะยากครับฝั่งนี้ชนะยาก
โอ้โหจีน
มามามา
เอา
เออ
เด็กสดกว่าเยอะเลยครับ แต้มสามต่อห้าเฮ้ย
ดี
อ้าวบันไลเกิดบันไลเกิด
เกิดอะไรขึ้นแล้วตอนนี้
มันเป็นแล้ว
อยู่ได้แล้วอยู่ได้แล้ว มาเสิร์ฟมาเสิร์ฟ
โอ้ป่าที่ยังวะ
ตามไปห้าแต้มตามทันแล้วครับตอนนี้
อ่าศูนย์เป็นห้าเท่าแล้วนะครับ
ยี่ห้าศูนย์ตอนนี้ห้าสิบห้าแล้วครับ
สายตัวแบบนี้
ห้าสองเป็นสิบ
ไหมไหม เดี๋ยว
หายใจว่าท่าน
โอ้ภาษาถาป่าจะซื้อแม่ตะกร้อไหม เติมเลยยกให้อยู่ไหม
อันนี้บ่เสียงเขาไม่บู้มื้อนี้
อ่าตอนนี้พี่ๆของเราก็กดดันแล้วนะครับ
แม่นี่ดีป่ะ
มาถึงห้าห้า เริ่มจะกดดันแล้วครับ
อันนี้มันเป็นงานดี
ยังไม่แพ้ครับ
มึงมาเอากูมึงไปเลย
กว่านี่
ครับกูไปกูมันวะ อ่าพี่โจบอกว่ากูมึงไปเลย
อ่ากดไลค์กดแชร์ไปครับผม ผมก็มองว่านักกล้ามไม่น่ารอดครับเหลี่ยมนี้ ตามสายตานะครับ ดู โอ้ผ่านเตียงเลย
เป็นงานดิ
เกือบครับเกือบ
โอ้เสียบตาเกือบไม่เขาดิ
เดี๋ยวถือลูกเพีย
อ่าเสือไม่กินแล้วครับ
ไปเร็วไปเร็ว
แต้มไม่แต้มแต้มไม่แต้ม
เก้า
กูเงินเว้ย
งานงานเนี่ยแต่
แต่กูติดจ้อแบบนี้ล่ะ
แต่งานงาน ตั้ง ร้านก๋วยเตี๋ยวแม่ตู่ทางฝุ่นเต็ม
ดีไม่ดอน
ขอนั่งดูสบายๆนะครับวันนี้ ขอแดดจังเลย
อ่า
โอ้เจ๊ทำนี่ก็บ่เกี่ยวเนาะ
เอาผูกขามึงมึงกับบอยดีตัวเฮ้ย ผูกขามึงมึงกับบอกกันดีๆบอกกันดีตัว
มาเลยไป
จะบอกกันรุนแรง
ค่อยๆพูด
ไอ้โจ้ก็แตกเด้อมื้อนี้
หมดเตียงได้เสือดี เสือต้องตีนปั้นโค้งไว้เว้ย
มันโขงงามทำไม ดูว่าเป็นตะล่งก็ล่ง
ลงแล้วล็อก โอ้ย จะไปกิน เมีย ตาย
ตายดอก แต่มือได้
กูหล่นมากเลยมึงหับสองลูกเดี๋ยว
แต้มยังไม่ตาย
เออ
ทำลายได้
ไม่ไม่ไม่
ฐานคอนเทนเนอร์ ยังมิงเคลิง ดีชั่วสูงดำต่ำขาว
แค่ตาเดียดไป
มันแดดแจ่มโพดมัน
โอ้แล้วใครก็เหมือนอาทิตย์ว่าหันอยู่เฮาตี
แดดแจ่มมามาพี่โจกแดดแจ่มมาพี่โจก
อ๋อ
เอากู
เสียว่าดิ
ออกปากแล้วบัดนี้
เสียใส่ตะหัวเขาอยู่ดิ
โอ้มันก็เสียครับประดันละเว้ย เตะแก่มากสิเนาะ
โอ้ตะเหลียวมันฝากกับวิน แจมนะหายเว้ย เหมือนกันแล้วครับเมฆกับหมอก
อ้าวชักแล้วครับชักแล้ว
เรียบร้อยดี
ชักแล้ว
ก็ตีงามทัวหอดรอบเนาะ ห้าต่อหกแล้วครับ
มากละ เรื่องเขาเสียมากสิไหมก่อน
เดี๋ยวเขาที่
ทำอะไรจะพูดเลยดิเพิ่งหน่อยๆเลยมาเสียมา
เดี๋ยวเขาที่โมครับไม่เกียร์
เขาเสียก็ลุยแตก
เรียบร้อยดีครับ
โอ้ย
ออกออกออก ออกอยู่ออกไกลเติบ
เสืออัดเด็กหน่อยเขาไม่ได้กิน
แลนออก
เสียอยู่หันของครับได้ของครับได้ดีแล้วตรงนี้ ไปเลย
ทำแล้วแล้ว
บาสอยู่เสียป่ะ
โอ้ยเสือใส่มันมาไหม
เหนียวเดี๋ยวปะ
ครับไปได้ดอก
ย้อนมือ
มูหลอดดอกบ้วนมึง อ้าวไม่ได้กินอีกแล้ว
โดนแล้วน้อง
อ้าวหลังเอง เรียบร้อย
ร้อย
ไหลเอง
เจอดิ
เรียบร้อย
เรียบร้อยดีครับ
เรียบร้อยเว้ยว่าถือเดีย
โอ้ยชักอยู่คืออย่างไง
ตอนนี้บ้านเพื่อนยังไม่แต่งตัวนะครับ
มันเบื่อว่าเป็นต้นล่ะ
ตอนนี้เด็กบ้านเพื่อนยังไม่แต่งตัว
ว่ามาแจ้งไหนมาเซเกือบนี่เตี้ยข่อยด้วย
เอาหัวเล็กเลยนะ เว้ยเลยบอกหัวเล็กเก๋มันกะ บ่ลงตะเกียแล้ว
สวัสดีคนดูทั้งเข้ามาใหม่ทั้งมาใหม่นะครับ ต้องมาเก่านะครับ
เรียบร้อยครับเรียบร้อยตรงนี้เรียบร้อย
ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม
สวัสดี สวัสดีดูดูนะครับ
ออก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 
ตายเองครับตายเองลูกนี้ตายเอง
เฮ้ยบางกอกบางกอก
โอ้ยหันไปทางหมดเลยกล้อง
อืม นี่นะครับมาดูนะครับการเดินเส้นสามครับศึกษาไปครับหนึ่งสองสามนี่ครับ
เหนียวครับเหนียวเหนียวด้วยกันทั้งคู่ เหมือนดูในทีวีเลย
ทำไม่ได้
เป็นกรณีศึกษานะครับการเดินนะครับ
เต็มในคอร์ด
ยุบคิดยบ
ขอได้จะด่ากู
เต็มในคอร์ดเนาะ
ยุบคิดยบ
ใครเห็นก็ว่าฟาวครับ แต่ไม่ฟาวนะครับ เจ้าบ้านครับ
เจ้าบ้านทำได้ครับ
มันแปดดิ แปด
แต่ไม่ใช่นอกบ้านทำไม่ได้ หนักทั้งเงินทั้งคู่ครับ
ไม่ได้กินครับไม่ได้กิน ไอ
แต้มครับแต้ม
คนเก่าดิ
เสียบในเสียนครับ
ยี่สิบต่อสามสิบ
ยืนก็ยืนในเส้นครับ เรียบร้อยครับเด็กมันเสิร์ฟหลังเท้ามาครับ นี่แน่โอ
อย่ามาถามโว้ย
้ ไอ้โบนคือสดเตี้ย
ไม่ใช่เด็กนะครับ
สดครับสดแต่ว่าไม่เคยได้เงินทักทีครับ
เพราะมันเด็กนะครับสิบสองปีอ่ะเพราะมันเด็กเด้อ แก่ส่งออกมันรู้มันซ้ำแขนหล่น
เฮ้ย
อึ๊บอุ
เด็กเป็นตัวครั้บ
ย
สวยงามมาก
เฮ้ย
เฮ้ยเสียผ่านเนี่ย
มาเมื่อป่าอยู่กลางขอนมือในพวกโจ
เอานะ
นี่นะต้นคนเก่าจี
เดินเยอะครับเดินเยอะเป็นกรณีศึกษาครับผม
ป่าอยู่กลางขอนที่กันทึกนี่เว้ยเงิน
ดูไหมครับเป็น
เพื่อนเขาจะด่ากู
หรือบ่แม่นไอ้โจกติโจกแค่ไอ้โจกติโจเลยได้ป่าแห้งเหมือน
เก้า
ป่าเวลาขอดเนาะใส่โจกไหม
เดินสามเก้านะครับบางคนทำไม่เป็นครับต้องไปดูคลิปนี้ไว้ครับ
สิบ
ตอนนี้สงสัยจะเสร็จพี่โจ๊ก
ไหลเอาไหลเลย
หนาวหนาว
พี่โจ๊กก็ไม่ยอมแพ้เกมนี้
ไหลเลยเออดีน้อง
ออกหลายคน
ไอ้บ้าเขาจะสอนั่งอยู่ซื้อ
อืม
อ๋ออีหลีนี่ต้นไอ้เทียงนี่
พูด
มีงานดีโจกไปสาม
บ่ออกหลายไหนพูด
หืม
มันเรียนมาหอดพูดแหมออกหลายบ่อน
ดีโจก ไปสามมีงาน
มือนี่หยุดน้อง
ตอนไม่ลงทีแรก เนี่ยมาท่าน
ทีนึง
มันไวเกิน
ป่าคือหอดตีหนึ่งวันนั้น
หนังก็บ่เป็นตะมึงว่าย้อนว่าเมา
ลงที่คนนอนบุทับใส่
เบิ่งหนังจบเรื่องเดียวเมื่อคืน
หนังดีบ่เรียงกัน ที่สอง
มึงหา
บ่เขาเบิ่งเรื่องแรก
ไอ้มีแห้งเดียววะ
เรื่องแรกม่วนกว่า
คุณว่าได้กำโฮมเตียสิ
ยิบมันดิ
ตอนนี้แต้มสิบเอ็ดต่อห้านะครับ
เรียงไหน เรียงไหนเรียงแรก
คุณพัน
สิบห้าสิบเอ็ดสิบเอ็ดพี่
โอ้กะซะ ถ้ามึงเรียงสองเรียงสามกูว่า
สิบเอ็ดต่อห้านะครับ
สิบเอ็ดต่อห้า
โอ้ยเรื่องสร้างมาตีสองลูก
บาท
ยกดีนะครับ
เบิ่งแกมันแก่งมา
เดี๋ยวขอลง
ยกซ้ายยกขวาเท่ากันเลยครับ
เรื่อง
มาจากโรงเรียนกีฬาหรือเปล่า
เรื่องแรกก็จบ สี่ทุ่มเนาะ
มาหาสิบเอ็ด
ทุ่ม
เออ
กว่าแหม
ห้าสิบหนึ่ง
เดี๋ยวดีเกิน
เรียบร้อย
หก สิบหนึ่ง
เตรียมเจ้าทันละ มา ผ่านมาละผ่านมา
กระชากเองนะครับนี้
สิบหนึ่ง ต่อหก เสียงดังฟังชัดไหมครับ
กูมีแห้งหรอปะเดี๋ยวกู
สิบหนึ่งต่อหก
เจ้าสูแดงเข้าไปหรอ เฮ้ย
อ๋อใช่
เอา
เรียบร้อย
บทจะพลาด
สิบสอง ต่อหก
เตะเสียเยอะครับผม เอ๊ะอย่างตัวก่อนไหม
เสียของดีนะ
จบเกมไหมครับผม
บ้างละ เจอเมียกันเท่า
ออกกันคนละเสียงครับผม
เรียบร้อยแล้วครับแมตช์พอยต์ครั้งเดียว
โอ้ย
เกมไปเลย
คู่ต่อไปจะเป็นใคร
จำน้ำมึงหลายตรงยังแผ่
ทีมต่อไปส่งรายชื่อครับ
ติดตามชมนะครับผม